บรรยากาศนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็น เป็นองค์ของหลวงปู่นะครับ อยู่ถนนนะครับ เส้นกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น พระเครื่องหลวงปู่ศิลา สิริจันโท
สามพันเก้า สามพันเก้าครับเนี่ย มีตอนนี้มีมีมี
หนึ่งพันบาท
มี
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สี่พันเก้า
นวานะครับ
เป็นเหรียญหล่อครับ
อ๋อ
แช่น้ำมันง
อ๋อ
เก้าวันเก้าคืนวันที่สิบเข้าพิธีปลุกเสกครับ
อืม
หลวงปู่จะปลุกเสกอยู่ในกุฏิเก้าวันเก้าคืน
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปทำบุญนะครับไปไหว้นะครับองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับที่ธรรมอุทยานนะครับที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปย้อนหลังหน่อยนึงนะครับเพราะว่าผมเพิ่งมีเวลานะครับได้มาตัดนะครับได้มาตัด อันนี้นะครับผมเดินทางมาจาก จังหวัดขอนแก่นนะครับ มาถึงกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับระยะเวลาประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวด้านในนะครับผมจะพาไปชมนะครับชมบรรยากาศรอบๆธรรมอุทยานนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปไหว้นะครับไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไหว้พญานาคนะครับก่อนที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็ไปดู ตู้วัตถุมงคลนะครับพระขององค์หลวงปู่นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะไปทำบุญนะครับถวายสังฆทานนะครับที่ ด้านในนะครับเดี๋ยว พี พี เอฟ ซี นะครับไป ชมบรรยากาศนะครับ ภายใน กันเลยนะครับ หลังจากเลี้ยวเข้ามานะครับก็จะมีลานจอดรถนะครับด้านหลังวัดนะครับด้านหลังอุทยานนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมเดินมาดูก่อนหน้านะครับคือ แถวๆตรงมีร่มนะครับคือมีที่ว่างนะครับก็เลยถือว่าเป็นบุญนะครับได้มาจอดนะครับในร่มนะครับอยู่ด้านในเลยนะครับไม่ได้จอดด้านข้างๆถนนนะครับมีที่ว่างสำหรับ จอดหนึ่งที่นะครับก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ แต่วันนี้นะครับมาวันนี้ก็หลวงปู่ไม่อยู่นะครับหลวงปู่ไปกิจนิมนต์นะครับ
วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับ มา ที่ยัง วัดนะครับของหลวงปู่ศิลา ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าประตูโขงนะครับกำลังก่อสร้างนะครับ ก่อสร้าง เดี๋ยวพาชม บรรยากาศนะครับ ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น เป็นองค์ของหลวงปู่นะครับ อยู่ถนนนะครับ เส้นกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับน่าจะเข้าประตูโขงมานะครับ แดดร้อนมากเลยนะครับ เข้ามานะครับ ก็จะเจอนะครับศาลายิ่งมียิ่งรวยนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น น่าจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมีพญานาคนะครับ พญานาคนะครับ ก็จะมีนะครับ พญาสุวรรณนคราชนะครับ พญาสุวรรณนคราชอยู่ด้านซ้ายสีเขียวนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ ฝั่งนะครับ อีกฝั่งนะครับก็จะเป็นนะครับพญา สุกะนคราชนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศประชาชนนะครับ มาไหว้ขอพรนะครับ เสียงโชคเสียงลาภนะครับ ใกล้จะถึงนะครับ วันนี้วันที่สิบสามนะครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ภายในนะครับ เดินมาข้างในนะครับ ข้างในก็มีศาลาศาลาพักผ่อนหย่อนใจเยอะกันมากครับ ก็มี ร่มเงานะครับ ด้านใน
ตรงนี้นะครับจะเป็น พระเครื่องหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ผู้คนมากเลยครับ นี่นะครับเป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ศิลานะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ นี่คือผู้คนมาเยอะมากนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ เยอะมากเลยนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับอันนี้ฝั่งนี้จะเป็น สรงน้ำนะครับ สรงน้ำ พิธีสรงน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ที่วัดหลวงปู่ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นศาลานะครับศาลากำลังก่อสร้างนะครับ
ยะถา วาริวะหาปูราปริปุเรนติ สาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโส ยถา สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน
ด้านในนะครับด้านในจะเป็น
สุขัง
สถานที่บูชาวัตถุมงคลนะครับขององค์ปู่ศิลานะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ
มือการ
เหรียญยืน
เนี่ย ก็ก็นี่แหละ นี่แหละสามพันเก้า สามพันเก้าครับเนี่ย มีตอนนี้มีมีมี
หนึ่งพันบาท
มีมีหกองค์ องค์ไหน
ห้าร้อย
เนี่ยแหละสามพันเก้า นี่แหละสามพันเก้า
สามห้าศูนย์ สมเด็จพระประดานที่เขาไปกองไงจ้ะ ที่เขารับจองอ่ะ อันนี้ว่าหกร้อยอยู่วัดสมเด็จอันนั้นองค์ละสามห้าศูนย์
เต่า
นะแต่อันนี้เก่า องค์เดียว
เก่งตลอดครับ เก่งตลอด
เหนือดวงมีไหม
ไม่มีครับเหนือดวง ตอนนี้จะเป็นยิ่งมียิ่งรวยครับราคาแรงมาก
อันไหน
ยายอยู่สาม
ยิ่งมียิ่งรวย
ทองแดงก็จะประมาณนี้ นี่ครับถ้าเป็นทองแดง ผมใส่ก็ใส่เป็นยิ่งมี
อ๋อ
ถ้าแนะนำแนะนำยิ่งมีเลยครับตอนนี้ร้อนแรงมาก
ยิ่งมียิ่งรวย
ราคาขึ้นขึ้นทุกวันครับยิ่งมียิ่งรวย
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สี่พันเก้าครับ
สี่พันเก้าหน้าบ้านนะครับ
เป็นเหรียญหล่อครับ
อ๋อ
แช่น้ำมันง
อ๋อ
เก้าวันเก้าคืนวันที่สิบเข้าพิธีปลุกเสกครับ
อืม
หลวงปู่จะปลุกเสกอยู่ในกุฏิเก้าวันเก้าคืนแล้วก็วันที่สิบ มาปลุกเสก อีกวันหนึ่งครับพิธีใหญ่เข้าพิธีใหญ่
อ๋ อ สร้างเยอะไหมครับเนี่ย
ไม่เยอะนะครับรุ่นนี้ครับ
ไม่เยอะใช่ไหม โหสี่พันกว่าบาทเลย
พิมพ์เข้าดูได้เลยครับไปรายการยิ่งมียิ่งรวยครับ
โหโคตรสวยเลยนี่หว่าอันนี้สามร้อยหรือเปล่าเนี่ยสองร้อยสามร้อย
สองหนึ่งหนึ่งไหมครับ
ยิ่งมียิ่งรวย สามพันเก้า ทองแดง ยิ่งมียิ่งรวย ฮะ ยิ่งมียิ่งรวย <laughs>
วุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
สำหรับคลิปนี้ผมพามาไหว้องค์หลวงปู่ศิลานะครับ ที่ธรรมอุทยานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ